สำหรับนักกอล์ฟมือใหม่นะครับที่อยากจะรู้ว่าควรจะเริ่มจากการจับกริปยังไงนะครับลองไปดูคลิปนี้กันนะครับโอเคกล้องขยับเข้ามาครับ เริ่มจากอยากให้ท่านนักกอล์ฟนะครับนำก้านเหล็กเนี่ยมาตั้งให้ตรงในลักษณะนี้ จากนั้นนะครับเราจะเอามือซ้ายเราเนี่ยแล้วก็โคนนิ้วซ้ายทั้งหมดนะครับ4นิ้วมาแปะทางด้านข้างกริปในลักษณะนี้ครับทีนี้เวลาเราเริ่มจับเนี่ยเราจะเริ่มจากการคุมนิ้วเข้ามาก่อนเสร็จปุ๊บทีนี้เราจะเอาอุ้มมือฝั่งซ้ายในส่วนนี้นะครับทับด้านบนกริป ลงไปในแบบนี้นะครับทีนี้จุดสังเกตง่ายๆคือเวลาผมจับไปเสร็จปุ๊บถ้าหันด้านหน้าให้กับกล้อง จะเห็นว่าจะมี2ข้อนิ้วนี้โผล่ขึ้นมาในลักษณะนี้ โอเคครับทีนี้เวลาเราได้การจับของมือซ้ายเสร็จปุ๊บผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟนะครับปล่อยมือลงทำท่ายืน set up ครับ โอเคแล้วลองกระดกมือขึ้นมา เวลาเรากระดกมือขึ้นมาเนี่ยครับ จุดง่ายๆเลยที่เราจะเช็คว่าโอเคเราสามารถออกแรงที่มือการคุมข้อมือได้เยอะมากน้อยแค่ไหนคือถ้าเราจับถูกเวลาเรากระดกขึ้นมาก้านเนี่ยขนานกับพื้นหรือจะกระดกได้มากกว่าในลักษณะนี้ โอเคโดยที่ไม่ยกแขนขึ้นมานะครับอันนี้คือเป็นแค่ข้อมืออย่างเดียวโอเคแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจับผิดเราจับอยู่ในอุ้มมือเยอะจนเกินไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรครับผมจะไม่สามารถออกแรงที่ข้อมือได้สังเกตไหมว่าก้านผมเนี่ยมันจะไม่สามารถขึ้นมาขนานพื้นได้ด้วยซ้ำ โอเค หลังจากที่เราจับมือซ้ายเสร็จปุ๊บเริ่มจากโคนนิ้วกำมือเรียบร้อยอะไรไปเสร็จปุ๊บทีนี้มือขวาครับผมก็จะนำมาต่อกันโดยเริ่มจากนิ้วก้อยขวา ผมจะมาทาบอยู่ระหว่างนิ้วชี้ซ้ายกับนิ้วกลางซ้ายแล้วก็เรียงนิ้วต่อกันมาในลักษณะนี้ แล้วส่วนอุ้มมือผมก็จะทำการทับลงไป ก็คือทับอยู่บนนิ้วโป้งแล้วก็ต่อนิ้วกันไปเหมือนกันนะครับโอเคเพียงแค่นี้นะครับผมก็จะสามารถที่จะสวิง ออกไปได้แล้วก็สามารถที่จะคุมไม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพลองนำมาปรับใช้กันดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ